สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้เสียผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องทีมงานหอบศาสตร์ ของสาวผู้ดีเทินคนสวยแต่ก็รวยมากล่ะค่ะเจอกันมื้อนี้วันจันทร์แดดดีดีพี่น้องปิดร้านค่ะ วันนี้ปิดร้านเป็นวันหยุดของร้านค่ะปิดร้านทำความสะอาด ทำความสะอาดอันนี้นั่นล่ะค่ะสาวผู้ดีเทินกับบ้านได้ทำความสะอาดอันร้านบ้านได้ทำความสะอาดห้องน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแดดดีค่ะมื้อนี้ ได้พาลูกสาวออกมารับแดดซะก่อนอุณหภูมิก็ติดลบคือเก่าล่ะค่ะหนาวมีแดดแบบนี้ก็พอได้อุ่นๆนะคะเนาะ ลูกสาวกันนี่ลุกขึ้นมาเอาก้อนหินน้ำแม่แล้วลูกแล้ว ลุกขึ้นค้นแกงอึบเออยกดาขึ้นสูงๆเอออึบอึบเออกองก้นกองก้อยขึ้น ผู้คนกับผ้าหมาผ้าหยังออกไปยางเด้อค่ะ อุณหภูมิก็ติดลบคือเก่าล่ะมื้อนี้มีแดดแล้วก็มีลมจักหน่อยพี่น้องก็เป็นสีหนาวๆเย็นจ่อยๆคือเก่าล่ะค่ะคุณอีหลารถใหญ่ไหมล่ะพุ่นพุ่น คุณรถสิบล้อมาแล้วลูกพุ่นน่ะผู้บ้ารถพ่วงมาแล้วมึงแม่มักเขาคนนึงมึงเบิ่งเบิ่งแม่สิไปมักเขาอีกก้อนนี่เบิ่ง มันแม่ฮักมักเขาเลยตีเบิ่งเบิ่งพุ่นรถพ่วงอะลูกเห็นรถพ่วงมาพุ่นยางก็เบิ่งเร็วเร็วพุ่นพุ่น นั่นรถพ่วงไปแล้วพุ่น โอ้ยแม่คือมักบ้ารถยกก็มารถมักบ้ารถพ่วงเถอะวะ <laughs> ก็เว้าหยอกไปเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเว้าพอดีหัว ลูกสาวข่อยก็ย่างตำโคกตำปลาไปทั่วทีบแล้วพี่น้องเข้าไปในป่าไปเบิ่งอัน ใบหญ้าเพิ่นปลิวตามมันแรงลมค่ะ <laughs> เพิ่นกำลังสนใจอันนี้อันนั้นดีดีได้อพี่น้อง เพิ่นเบิ่งอันหญ้าปลิวตามลมค่ะนี่หญ้ายอดหญ้าปลิวตามลมนี่ ย่างมาเบิ่งใกล้ๆลูกมันเป็นจังไดย่างมาเบิ่งโอ้ยลาบายเบิ่งติลูก อย่าซิมเด้ออย่าซิมเด้อ อย่าเอาเข้าปากนะลูก เอากุญแจมาให้แม่แล้วลูกแล้ว มาปิดประตูนี่แล้ว มาแล้วลูกมายางมา คอมแล้วเฟนคอม นายจังไหนยางมามาให้แม่ขอลูกเอากุญแจมาให้แม่แล้วมา แม่ขอลูกมา เอากุญแจมาให้แม่แล้วคนหูแล้วแม่ขอ มาให้แม่ไว้ลูกแล้ว จ้าลูกแม่ขอ มา ยางมาแล้วลาวเฟน โอ้ย คือเกี่ยวกาดดุดันแบบบ่เกรงใจไผแถเนรีนา เออเอามาให้แม่ไหมลูกมา มาเร็ว จ้าลูก เอามาที่ละลูกขึ้นย่างไหมลูก อย่าไปเอามือบายพื้นมันเย็นลูกมันหนาว ขอบคุณค่ะลูกขึ้นอึ๊บ ขอบคุณมากๆนะคะ ย่างไปเร็ว <laughs> ไปย่างไปลูก ย่างไปประตูพุ่นแล้วพุ่น ย่างไปประตูพุ่นแล้วพุ่นประตูพุ่นน่ะอยู่พุ่นแล้วพุ่นน่ะไปย่างไปย่างไป ไปย่าง แล้วเฟ หืมใช่ลูกเห็นเงาเจ้าของติ โอ้ยล่ะเห็นเงาเจ้าของในนั้นโอ้ เอาเห็นเงาเจ้าของตื่นเงาติลูก อีแม่ก็ตื่นเงาแม่คือกัน บ่มีหมู่เล่นก็เล่นกับเงานี่แหละเนาะเฮา ใช่ลูก ใช่เอิ้นป้าเต็มแล้วป้าเต็มเอ้ยป้าพาย ป้าป้าทีมงานหอบฟ้าหอบสาดอ้ายเลออนไอ้พอด จ้าจ้าอีหลาจะออกไปซื้อของกันเด้อมื้อนี้คุณป้าน้อย ก่อนไปอีหลาก็สิเต้นก่อน เหี้ยสายดากความพุ่นเด้โอ้ย หลาสิออกไปซื้อของมาใส่ร้านกับอีพ่อก่อนมื้อนี้ สิไปหาของแซ่บๆมากินน้ำจักห้าบาทก่อน ทั้งเต้นทั้งส่ายหัวแต่ละสาว เฮ้ย คักเนาะ สาวผู้ดีเชิญกับสิได้พายลากับพระเอกออกไปอั่นซื้อของก่อนค่ะ สิเที่ยงแล้ว กลับมาจังสิมาทำความสะอาดร้าน อืมยิ้มหวานให้คุณป้าก่อนเร็วบ๊ายบายกันเร็วขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อคลิปนี้ก็สิสั้นๆล่ะค่ะสิไปซื้อของก่อน ซ้ำใดมีโอกาสได้ไปซื้อของมาใส่ร้านค่ะของลดราคา บ๊ายบายกันแล้วลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบายป้าเต็มกันแล้วส่งจุบน้ำ โอ้มาส่งจุบน้ำโอ้ยเก่งค่ะว่าเฮ้อตบมือให้หน่อยค่ะ โอ้ยตบมือ มาค่ะปัจจุบันหลังจากไปซื้อของกลับมาแล้วนะคะเนาะกลับมาทำความสะอาดที่เก่าล่ะค่ะชีวิตสัน สวยถึกและบึกบึนกับสันนี่ล่ะค่ะทำความสะอาดห้องน้ำค่ะพี่น้อง สั้นใต้ดินนี่ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บโตนักกีฬาเด้อค่ะพี่น้อง ข่อยละว่ามันเป็นหลอนๆแหมพี่น้องแล้วเบิ่งเนาะมันก็หลอนกันหยังอยู่ได้สาว ฉันก็คิดย่านอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นอันห้องเก็บโต๊ะนักกีฬาค่ะ จะเป็นห้องเก็บโต๊ะห้องเก็บโต๊ะห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำอืมยามมีนักกีฬามาแข่งหรือว่ามาสอบจังซี่แหมพี่น้อง ก็ต้องได้ดูแลเขาเด้สันก็มักอืมฉันก็แล่นดากบิดดากเบี้ยวดูแลเขาบักคักเลยถ้าว่าฉันก็เป็นหลอนๆแหมโดยฉันปิดประตูกันเด้อฉันเป็นหลอนๆแหมสาว <laughs> โงกมาทางนี้ก็จะเป็นบักกันบ่อนโถเหี่ยวของผู้บ่าวอ่ะล่ะค่ะ มีสามโบกแล้วก็ห้องข้างในนั่นจะเป็นบ่อนนั่งขี่บ่อนอีกจะเป็นบ่อนนั่งเหี่ยวจกบักกระดือออกมากับผู้ใดมีแห้งเบ่งกับเบ่งออกมาน้ำก็สิไหลล่างตามแรงดันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผู้ใดมีพลังเบ่งเหี่ยวหลายผู้นั้นก็สิได้เหี่ยวน้ำก็สิไหลออกมาล่างก็สิเป็นไวน์เป็นเบียร์แล้วก็เป็นอันเครื่องดื่มทั่วไปเนาะค่ะเนาะก็สิมีสามบ่อนให้เขาแต่ฉันก็เป็นหลอนๆของนี่คือเก่าละสาวเออเดี๋ยวฉันถูอีกรอบเด้อฉันสิมาฆ่าจะเว้าเอฟเอผู้นี้บ่แล้วหรอกค่ะนี่ก็สิเป็นสั่นเทิงขึ้นไปบันไดค่ะ ถูสั่นล่างเสร็จแล้วเราก็มาถูสั่นเทิงค่ะพี่น้องชีวิตข่อยมีแต่ถูกับถูวันหยุดที่ไม่เคยได้หยุดกับสันนี่แหละค่ะสวยจึกเรื่องบึกบึนกับสันนี่แหละค่ะกองก้นกองก้อยอันถูพื้นก็จะมาเอาอีหลอยทางดากสันเด้อผู้ใดมาก็ได้โอ้เดี๋ยวจังซี่แหละค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว้นมันมีมื้อได้หยุดดอกมื้อหยุดจังซี่กะเบิดไปกับการทำความสะอาดจ้างเขาหลายก็แพงฉันก็ประหยัดฉันเก็บอันเงินไว้ถ้าซื้อของแซ่บๆกินอันนี้ก็เป็นห้องน้ำของผู้เฒ่าแล้วก็ห้องน้ำของผู้พิการเนาะค่ะเนาะแต่ฉันก็มาลอยใส่เรื่อยนั่นละเขามาถูด้านในค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ถูแล้วเด้พี่น้องแค่ปัดกวาดซื่อๆบ่ทันได้ถู อันนี้ก็จะเป็นผู้บ่าวนักฟุตบอลก็ติดมุมนั้นมุมนี้ไว้เอาคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องว่าสิเฮ็ดสั้นๆก็ยาวคือเก่าล่ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อเอาไปก่อนละบ๊ายบาย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.